ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับ นี้อยู่บ่อดินครับตักสองคันนะครับทั้งโกเบโก้แล้วก็ โคมัสุนะครับร้อยสามสิบแล้วก็ร้อยสี่สิบนะครับ เนี่ย hino ครับงานเหมาครับใส่งานเหมาครับอัดเต็มกล่องเลยครับ ขึ้นแบบสบายนะครับ งานเหมาครับคุ้มมากนะครับนี่งานเหมานี่ ใส่แบบจัมโบ้เลยครับนี่ สองร้อยสิบแรงม้านะครับสี่สูบเทอร์โบนะครับนี่ ราคาก็อยู่ประมาณล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดล้านแปดนะครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่ก็เป็นพี่ฟุกนะครับนี่ พี่ฟุกขับรถแมคโคร ไม่ใช่ขับรถดำนะครับ ลงจากรถดำนะครับไปขับแมคโครนะครับ เอามานับดูนะครับว่าใส่เยอะๆเหมือนเมื่อกี้อ่ะ จะใส่กี่ตักนะครับ หนึ่งนะครับนี่ นะครับ โคมัสุ พี ซี ร้อยสามสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งถ่ายอยู่บนรถเลยครับ รอใส่ดินพอดีครับ แดดร้อนมากนะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งตักแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ถึงตาเราแล้วนะครับ ใส่ดินก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะทันไหมครับ ยังไม่ตักเลยนะครับ เพิ่งใส่ได้แค่หนึ่งตัก โอ้โหพี่ฟุกทำไมวางแรงจังครับ ตักที่สองครับ อ้าวบัง หายแล้วครับ สามครับนี่ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ โอ้ขนาดหกนี่ยังครึ่งรถหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณ สิบสองตักเลยนะครับผมว่า หกตักแล้วใช่ไหมครับ เจ็ดครับ นี่แปดครับ เก้าครับ สิบนะครับนี่ตักที่สิบ สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดตักนะครับเลย ใส่สิบเอ็ดตักครับ ของเราก็เต็มพอดีครับ กำลังขึ้นครับ จัมโบ้เลยครับนี่ สองแล้วนะครับนี่ไปสองแล้วครับนี่ ไปสองแล้วครับ ไปเราก็ไปเหมือนกันครับ ตามตูดไปเลยครับ จะพาตามตูดไปดูครับ โอ้น่าจะไปสามแล้วนะครับนั้น โอ้เราก็ขึ้นหนึ่งครับโอ้ ไปนะครับ ตามตูด hino นะครับอีสุ สองร้อยสิบเหมือนกันนะครับ นี่ก็มีหนึ่งคันจอดรอครับเนี่ย ไปแล้วครับ ไปเหมือนบั้งไฟเลยครับจวดครับจวด ตอนนี้ก็อยู่ที่เกียร์สามครับ ไปสี่ครับ จะทันไหมครับไปดู แต่ไปเทคนละที่นะครับ เราไปงานเที่ยวในบ้านครับในบ้าน เขาไปงานเหมาแล้ว ดำลงนี่กองจะใหญ่มากเลยนะครับเหมือนสิบล้อเลยนะครับ เราก็เท ด้านนู้นครับ ทางเข้าไปก็กว้างสามเมตร ไปเทด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เทกันครับ นี่ครับทางมาเทของเราก็จะ ไปเรื่อยๆครับ ฝั่งขวาเป็นวัดนะครับฝั่งซ้ายเป็นโรงเรียน ขี่แรงไม่ได้นะครับในบ้านเราต้อง ไปเกียร์สามพอดีครับเกียร์สามนี่ นี่ก็ กองดินเราเนาะ เทไว้หมดแล้วครับแถวนี้ นี่ครับเข้าซอยแคบครับนี่ จามครับจาม กว้างประมาณสามเมตรนั่นเลย เต็มรถพอดีนะครับอิงติ้งอิงติ้งเต็มอิงติ้งครับมาดูคนขับใหม่ครับมาดูหน้าคนขับใหม่ เผื่อท่านผู้ชมเป็นคุ้นๆหน้ามันนะครับ ไหนๆอิงติ้งวะ เบื้องหน้าเนี่ยเพิ่นอยากเบื้องหน้านี่ อ่า อ้วนนะ ซ้ายกำแพงครับหัวหลักปูนเสาปูนครับ ต้องค่อยๆไปนะครับนี่ครับที่เทครับ เดินบักไงหนึ่งครับนี่สบายเลยครับ แต่ว่าทางมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับก็จะตึกตักตึกตัก อุปสรรคต่อแหนบนะครับ ก็เอาประมาณร้อยรถนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้หกสิบกว่านะ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูรถแมคโครครับรีวิวรถแมคโคร เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ โกเบโก้นะครับ พี่ฟุกขับนะครับ ไปดูกันนะว่าแต่งอะไรบ้างครับ ถอดออกจากรถดำนี่ของแต่งลงแมคโครหมดเลยนะครับไปดูกันเลยครับคลิปหน้าไปก่อนครับคลิปนี้บ๊ายบาย